ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 064 ตัณหา แปลว่าความอยากหรือความต้องการ ชมรมบ้านธรรมะ มสภ.คำว่าตัณหาเป็นคำภาษาบาลีโดยตรง อ่านว่าตัณหาแปลว่าความอยาก หรือความต้องการ เป็นอีกชื่อหนึ่งของโลภะ ซึ่งเป็นคำที่แสดงให้เข้าใจสภาพธรรมะที่มีจริงในขณะนี้ ที่ตราบใดยังไม่สามารถดับกิเลสประเภทนี้ได้ กิเลสประเภทนี้ก็ย่อมเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ เป็นธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ไม่ใช่เรา พระธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่แสดงเรื่องของตัณหามีมากมาย เช่น ขึ้นชื่อว่าตัณหาของสัตว์เหล่านี้ หยาบ สนิมตั้งขึ้นแต่เหล็ก ย่อมกัดเหล็กนั่นเอง ย่อมทำให้เหล็กพินาศไป ทำให้เป็นของใช้สอยไม่ได้ฉันใด ตัณหานี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เกิดขึ้นภายในของสัตว์เหล่านี้แล้ว ย่อมทำให้สัตว์เหล่านั้นเกิดในอบาย มีนรกเป็นต้น ทำให้ถึงความพินาศ จากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายคาถาธรรมบท และไม่ควรตกอยู่ในอำนาจตัณหา เพราะตัณหานี้เมื่อเจริญขึ้น ย่อมไม่ปล่อยให้พ้นไปจากอบายทั้งสี่ คือ นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ไปได้ จากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายชาดก กามชาดก พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เป็นเครื่องเตือนที่ดีสำหรับผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ เพื่อจะได้รู้ว่าตนเองเต็มไปด้วยกิเลสมากมายแค่ไหน เพื่อประโยชน์ในการขัดเกลา ถ้าไม่ได้ฟังพระธรรม จะไม่สามารถเข้าใจอะไรได้เลย ซึ่งจะเห็นได้ว่าทุกคนที่เกิดมาเป็นสัตว์โลก เต็มไปด้วยกิเลสด้วยกันทั้งนั้น โดยเฉพาะตัณหา ความยินดีติดข้องในภายใน คือในตนเอง ซึ่งมีมากเหลือเกิน ได้แก่ รักตนเอง รักรูปตัวเอง คิ้ว ตา จมูก ปาก ผม ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปด้วยความรักตัวเอง ติดข้องในภายในยังไม่พอ ยังติดข้องในภายนอกอีก ไม่ว่าจะเป็นรูปก็ดี เสียงก็ดี กลิ่นก็ดี รสก็ดี สิ่งที่กระทบสัมผัสกายก็ดี ที่ประสบทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย มีความอยากมีความปรารถนา มีความต้องการไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ถูกเกี่ยวโยงยึดผูกพันอย่างแน่นหนากับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ซึ่งเป็นชีวิตประจำวันจริงๆ ทำให้เห็นว่าเป็นผู้ถูกตัณหา ลึงรัดผูกพันไว้ เกี่ยวประสานไว้ ไม่ให้พ้นไปได้เลย และไม่ยอมปล่อยให้เป็นกุศลด้วย เป็นการยากอย่างยิ่งที่จะพ้นไปจากตัณหา ที่ติดข้องทั้งภายใน คือที่ตัวเอง ทั้งภายนอกคือที่บุคคลอื่น หรือในอารมณ์ต่างๆ เช่น รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นต้น เพราะฉะนั้นบุคคลที่จะดับตัณหานี้ได้ จะต้องเป็นผู้อบรมเจริญปัญญา ขาดปัญญาไม่ได้เลย ซึ่งจะเห็นได้ว่า ถ้าไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมะที่ตัวเองว่ามีกิเลสมากเพียงใด ทั้งทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ ทั้งภายในทั้งภายนอกที่เกิดอยู่บ่อยๆ เนืองๆ เป็นประจำ ตามปกติตามความเป็นจริงอย่างถูกต้องแล้ว ไม่มีทางจะสามารถดับกิเลสได้เลย ผู้ที่จะดับหรือจะละกิเลสได้ต้องเป็นผู้ที่รู้สภาพธรรมะที่ถูกต้อง ตรงตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นพระธรรมที่ทรงแสดงเรื่องของตัณหา นี้ก็เป็นเรื่องของตัวเราเองทั้งหมด เพราะยังเป็นผู้มีตัณหาอยู่ เป็นผู้ที่ติดข้องทั้งภายใน ติดข้องทั้งภายนอก ซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่ค่อยๆสะสมปัญญาไปตามลำดับ เพราะตัณหาไม่มีทางที่จะหมดไปได้โดยวิธีอื่น หากจะหมดไปได้ด้วยการอบรมเจริญปัญญาเท่านั้น จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ตัณหาหมายถึงความอยาก ความต้องการ ชมรมบ้านธรรมะมสพ.สมาชิกเลขที่ 867 วันศุกร์ที่ 29 กันยายน 2566